ญาญ่าถูกแซะแรงเหมือนลาบูบูลุคบอดี้สูทเฉิดฉายร่วมงาน Louis Vuitton ญาญ่าอุรัสยาร่วมเปิดคอลเลกชันใหม่ของ Louis Vuitton ชุดสวย และเท่มากแต่ถูกแซะเหมือนลาบูบู นางเอกสาวญาญ่าอุรัสยาเหินฟ้าร่วมงาน Louis Vuitton Cruise 2026 ในฐานะ House Ambassador คนไทยคนแรกของ Louis Vuitton จัดขึ้นที่ Palais des Papes แคว้นอวิญญงประเทศฝรั่งเศส ต้องบอกว่าญาญ่าเฉิดฉายสวยงามมากับลุคเท่ๆในชุดบอดี้สูทยาว และมีเคปคลุมไหล่สุดเก๋เสริมลุคให้ดูแข็งแกร่ง สวมรองเท้าบูทต่อต้องบอกว่าลุคนี้ของญาญ่าเรียกแสงแฟลชจากช่างภาพได้อย่างรัวๆเลยทีเดียว จากข้อมูลของชุดญาญ่าในลุคนี้คือชุด finale look ที่ 61 จากคอลเลกชัน Fall Winter 2025 ซึ่งเปิดตัวบนรันเวย์ปารีสแฟชั่นวีคเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แต่งานนี้ลุคสวยๆของญาญ่าถูกชาวเน็ตและเพจดังแซะว่าเหมือนลาบูบู ซึ่งสวนทางกับคอมเมนต์ของหลายๆ คนที่ส่วนใหญ่บอกว่าลุคนี้ของญาญ่าสวย และปังมากขึ้นในทุกๆ